สวัสดีครับผม Jid RiD RiderZ ครับวันนี้อยู่กับแบรนด์ KYT Helmet นะครับผมวันนี้ก็คือเป็นบูธจากทาง KYT นั่นเองนะครับผมมาออกบูธกับร่วมกับ Motor Expo 2022 ด้วยกันนะครับผมวันนี้จิตก็เลยถ่ายคลิปบรรยากาศมาฝากกันนะครับผมเนื่องจากเป็น บรรยากาศภายในบูธของ KYT นั่นเองนะครับผมเรียกว่ามีหมวกสวยๆราคาไม่แรงนะครับผมตั้งแต่หลัก 2,000 จนถึงหลัก 6,000 เลยนะครับผมเรียกว่า เป็นแบรนด์ที่น่าจับตามองแล้วก็ มีหมวกสวยๆเยอะมากนะครับแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยจับต้องถึงแน่นอนสเปคก็ถึงมาตรฐาน DOT แล้วก็ถึง FIM นะครับเรียกว่าเป็นหมวก KYT นี่เรียกว่าระดับ นักแข่งมืออาชีพก็ใช้กันด้วยนะครับผมมีการ อยู่ใน MotoGP ด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครสนใจนะครับอย่าลืมมาเดินงานวันที่ 1 จนถึงวันที่ 12 ของเดือนนี้นะครับผม เดือนธันวานะครับเป็นงานสุดท้ายปลายปีส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีใหม่นะครับผมก็คือจะเป็นงานสุดท้ายของ Motor Expo ปีนี้นะครับผม อันนี้จิตไทยบรรยากาศคร่าวๆนะครับผมมีหมวกทั้งแบบ full face นะครับแล้วก็มีทั้งแบบคาร์บอนด้วยในตู้นี้เป็นหมวกสำหรับนักแข่งมืออาชีพเลยมั้งรู้สึกนะครับเท่าที่เมื่อวันนั้นจิตได้คุยกับทางพี่ที่ดูแลบูธอยู่นะครับผมเรียกว่ามี หมวกสำหรับตัวนักแข่งที่มาโชว์ในงาน EICMA เนี่ย แล้วก็ทางแบรนด์ของทางศูนย์ไทยเนี่ยขออนุญาตนำมาโชว์ที่นี่นะที่เป็นใบสีดำด้าน RR ตัวนี้นะครับผมเรียกว่าสวยงามมากแล้วก็เป็นหมวกสำหรับนักแข่งมืออาชีพเลยนะครับที่เขาใช้กันนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันในงานครับ